สวัสดีครับ รถยนต์มือสอง by Phumalee Used Cars นะครับ วันนี้จะมาขอทำคลิปนำเสนอนะครับ Toyota Camry นะครับผม ตัวนี้เป็นปี สองพันสาม นะครับ เป็นตัว สองจุดสี่ คิว นะครับ ตัวท็อปสุดเลย คันนี้เป็นเบาะไฟฟ้านะครับ ม่านหลังไฟฟ้า ออปชั่นครบครับคันนี้ ตัวนี้หน้าเดิมหลังเดิมนะครับ น็อตไม่ขยับเลย เดิมบางทั้งคันเลยครับ เจ้าของเป็นเจ้าของมือเดียวป้ายแดงนะครับผม เดี๋ยวดูรอบๆรถกันครับ คันนี้เปิดราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม รถสวยนะครับ ประวัติดีครับคันนี้ รถสไตล์ผู้บริหารเลยครับ ตอนนี้เป็นเซ็นเซอร์รอบคันนะครับ หน้าหลัง เดี๋ยวดูภายในกันนะครับ ภายในสวยนะครับ เบาะไม่มีขาดเลย มีแอร์หลังด้วยนะครับ มีเครื่องฟอกอากาศข้างหลัง ครับผม บุ๊คเซอร์วิสครบนะครับ คู่มือการใช้รถครบหมดเลยคันนี้ มาดูห้องเครื่องกันครับ ตอนนี้เป็นโช้คฝากระโปรงนะครับผม ห้องเครื่องสวยครับ น็อตไม่มีถอด น็อตฝากระโปรงเดิมๆนะครับ คานหน้าเดิมทุกอย่างเดิมหมด เดี๋ยวเราฟังเสียงเครื่องนะครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นสองพัน กว่าโลเองนะครับผม ไม่มีไฟอะไรโชว์นะ ดูด้านหลังกันครับผม ข้างในสวยมาก ด้านหลังนะครับ ทุกอย่างอยู่ครบ อยู่ครบทุกอย่าง ภายในสวยๆ เดิมนะครับผม เม็ดอาร์คอยู่ครบ ไม่เคยชนครับผม เครื่องนิ่มๆเลยนะครับ ภาษีหกห้านะครับผม ใช้ยาวๆเลย เครื่องนิ่มๆนะครับ ฟังเสียงเครื่องเลยนิ่มๆเลย ขอจบการรายงานแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ